เมื่อทดลองแยงพอของมุนนี้สิ่งที่ดีๆมีกุกอย่างเลยจริงๆสลิเหมือนฉันมีกุกสิ่ง มีนักพ้อง พร้อมเกินใคร ทำอลังการโม้ใหญ่เกินคิดฝัน เมียงไม่ลวงจันเก็บไว้มากมายเพียงใด อาจมองแล้วคิดในหัวใจอืมอะไร มีแต่เมียงเดๆ ไม่ว่าของสวยของเล่นมีเป็นกองใหญ่ จะพังหายดีเพียงใดเฮาก็มี ตัวจะหอมไม่พองก็ มีถึงสาวบาท แต่ใครสน เรื่องมอกอี บะใจอีปอ อยากจะสุนพาตัวกับคนบนดิน อยากจะยนยินคนฟ้อนเตียนจะได้นอเดินเคลียร์คลอบนซองบนห้องว่าอย่างก็ อ๋อ ตีนอืม บีดบัวบานคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาสีกระแดะอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้นกำว่าอย่างก็ บดินกี ที่คนเดินหนวิ่งวนกันไป สุขใจในแสงเอิงเอยจากเบื้องบนฟ้อนวนจนเล่นขอเป็นเช่นคน อยู่บนสอพามต้องยังยังใด ใครอยากออกไปอยู่ในน้ำปิงวัง ฝันไม่เคยหมายอยากนอนเรือกายแนบทรายฮอดวาม ผู้คนบนดิน จะต้องเข้าใจ และไม่มัวเคเคและคอยห้ามอีปีมันเป็นคนงามอยาก วายบนน้ำเย็น อยากเปลี่ยนเป็นฟอนได้ฟอนดุดดังมนุษย์คงจะม่วน เผชิญคำถามที่เก็บอยู่ในใจอะไรคือไฟและจะได้มันจึงห้องว่ายัง ฮอนเมื่อไรกันนะ จิตใจอาวรณ์สุดจะใครให้ใครหุยอยากได้ไป พ้นน้ำปิงวัง ซึ่งว่า ซึ่งวัง อยู่ในพาม สอ